กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พบกับเซียนแฮกอีกแล้วนะครับ นี่เซียนแฮกสิพาหาเลาะตามล่าหาหยังดีครับ บ่รู้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พ้อหยังจับเอาเบิดครับ <laughs> กราบสวัสดีปีใหม่นำเด้อครับเด้อ เซียนแฮกหายไปโดนครับ หายไปโดนแฮง แล้วปีใหม่มาบ่ได้ถ่ายคลิปเลย อยู่โออย่างเดียวนะครับเนาะ เฮ็ดงาน ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าเซียนแฮกอีกแล้วไปหาอีหยัง ไปกันครับ เซียนแฮกก็มาพ้อเขียดอิแอ้เช่นเคยนะครับเนาะ อยู่ตรงแปลงผักแปลงข้าวโพดเพิ่นเนี่ยนะครับ ป้ากับลุงได้ปลูกไว้นะครับ เบิ่งครับ มันเห็นหลายๆเด้อครับ มันมีไปไสบ่ครับบาดนี้ โอ้โอ้ นี่ไง ตีปากนิดหน่อย สุดยอดครับ ประมาณ 4,000 กว่าตัวเนี่ยครับ จั่งค่อยได้หมกหนึ่งนะครับเนาะ มันก็ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เอา ได้หล่นซ้ำ <laughs> เป็นหยังครับ โอ้ พ้อหยังกะเอาไปก่อนครับ หากินแบบบ้านๆ ง่ายๆ บ้านเฮานะครับ เต้นตำดาด โอ้ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ นี่ครับ เขียดอิแอ้ สิโตบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่เป็นโตจั่งซี้นะครับ เขียดอิแอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ประมาณ 7-8 พันตัวเนี่ยครับ ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีสุขปลอดภัย โรคภัยอย่าให้เข้าใกล้นะครับเนาะ เซียนแฮคขออวยพรให้นะครับเนาะ ผู้ใดเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยตลอดปลอดภัยนะครับ <coughs> ร่ำๆรวยๆครับ เซียนแฮคก็ อยู่จั่งซี้แหละครับ เฮ็ดงาน ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เซียนแฮคนำแหน่เด้อครับ ขอเวลาแค่ 3 วินาทีเท่านั้นแหละครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เซียนแฮคนำนะครับเนาะ นี่ก็หากันต่อครับ เขียดอิแอ้นี่ คันสิหาเนี่ย ย่างแฮงบ่ได้นะครับ มันเต้นหนีครับ โตน้อยครับ บ่รู้ว่าลุงไปยามกุ้งนะครับ บ่รู้ว่าได้บ่ เอา ใช่นะ <coughs> ย่างไปหาเซียนตั้มคือเก่าแหละครับ ตอนนี้เซียนตั้มบ่รู้ว่าไปไสนะครับ เห็นแต่ไฟวับๆอยู่ทางพุ้นล่ะครับ บ่รู้ว่าแม่นเขาบ่นะครับเนาะ <laughs> ไปทักทายคือเก่าแหละครับ <coughs> หม่องนี้ไปมาเบิ่งครับ ครับ เซียนแฮกก็หาได้บักหอยแล้วครับ หอยเชอรี่ครับ นี่พาไปจี่หอยกินคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ เอิดทั่ว
ครับการเดินทางไปหาหอย <laughs>
ขี่มอไซค์ครับ ขี่นำข้างห้วยนะครับ คูห้วย
หาหอยแบบชิวๆครับ
หนาวบ่ย้านครับ
ย่านแต่บ่หนาวสิ <laughs> บรรยากาศแบบชิวๆ คือจั่งเซียนแฮคว่าล่ะครับ
ว่าสิบ่มีเบ็ดให้พี่น้องแล้วครับเนาะ เพิ่นก็หาปลาค่อนะครับ หาหม่องไต่สะพานนะครับ โอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ โอ้ย ข้านี่ชิวๆครับ โดดลงตาลแต่ละบาดเนี่ย โอ้ย หมดเนี่ย โอ้ย เลิกแฮง เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาไงล่ะ
เลิกบ่ล่ะ
นั่งเก็บตัวครับบัดนี้ โอ้ ครับ หลายครับ หอย พุ้นนะครับ โอ้ พุ้นนะครับพี่น้อง หน่วยจังใหญ่ หน่วยใหญ่ ไซส์จัมโบ้
โอ้ บนรอบลาบ อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้บ่ใช่ โอ้ แม่นบ่ แม่นนะครับ โอ้ อยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่าง ยังไงขออนุญาตหาก่อนครับ กะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับการหาหอยเชอรี่นะครับเนาะเซียนแฮกก็ หาได้ครับ นี่ครับประมาณหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนแฮกก็พามาหาหอยเชอรี่นะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนแฮกก็จบต่อเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เซียนได้เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังเกาะ
เอาไป ต้มครับ คันบ่ต้มก็เอาไปอ่อม
<laughs> อ่อมก็ยังไม่จูบเลยนะครับ
แม่นครับ แต่ว่าต้องเอาอัน
ครับผม
ต้มตาหอยออกก่อนเด้ครับ
ครับผม
จั่งอีกอ่อมได้
สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์นะครับเนาะกดซับสไครบ์นะครับ ที่สำคัญนะครับ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งนะครับเนาะ ขอเวลาแค่3 วิเท่านั้นครับกดให้ผมนำนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแฮกทำคลิปต่อไปนะครับเนาะถ้าฮอด1,000ไลค์นะครับเนาะ หรือว่า1,000ซับสไครบ์นะครับ เซียนแฮกฉลองโดยการ โอ้บ่บอกดีกว่าครับถ้าเบิ่งตอนที่มันฮอดนะครับเนาะเซียนแฮกจัดแท้นอนครับจัดแท้นอน ถ้าเบิ่งกันเอาครับถ้าถึงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็สวัสดีครับ